มาถึง tree recursion นะครับ ก็มันคืออะไรเนาะ ก็คือการที่แบบว่าเราเรียกฟังก์ชันตัวเองเนี่ยซ้อนกันมากกว่า สอง รอบนะครับ อะไรอย่างนี้ประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นเรียกว่า tree recursion อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยก็เป็นฟังก์ชัน Fibbonacci นะครับ หาผลลัพธ์ Fibbonacci แบบว่าต้องการหาตัวที่เท่าไหร่ เช่น หาตัวที่ สาม ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง อะไรเงี้ยครับ ทีนี้เนี่ยเลข Fibbonacci เนี่ยคืออะไรนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะก็คือเอ่อเป็นเลขธรรมชาตินะเป็นอัตราส่วนพวก golden ratio อะไรเงี้ยที่จะทำให้ถ่ายรูปได้สวยขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะโอเคก็จะเป็นก้นหอยอ่ะใครเคยถ่ายรูปนะก็จะมีแบบไอ้พวกก้นหอยพวกอะไรเงี้ยแล้วก็กลีบดอกไม้ที่มันแบบค่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆที่มันม้วนแล้วก็เล็กลงไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะ Fibbonacci ก็เลขธรรมชาติที่สวยงามเลขหนึ่งนะครับโอเคทีนี้เนี่ยเรามาเล่ากันก่อนครับว่า Fibbonacci เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับก็ไอค่าตอนแรกเนี่ย Fibbonacci จะกำหนดตายตัวมาเลยครับก็จะมีศูนย์กับหนึ่งเนาะเป็นสองตัวแรกเริ่มต้นอ่ะทีนี้สองตัวแรกเริ่มต้น แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นหนึ่งนะครับก็คือจะเอาตัวที่แล้วเนี่ยกับตัวที่แล้ว ตัวที่แล้วของตัวที่แล้วเนี่ยบวกกันนะครับก็คือจะเอาตัวนี้กับตัวเนี้ยรวมกันก็จะได้เป็นตัวนี้ออกมา ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็จะเอาตัวนี้กับตัวนี้รวมกันก็จะได้เป็นตัวนี้ออกมา สรุปก็คือการที่มันเอาค่าตัวมันเองครับที่ index ที่ index ลบหนึ่งแล้วก็ index ลบสองมารวมกัน ก็จะได้เป็นเลข Fibbonacci ของตัวที่ index ปัจจุบันขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ ถ้าใครงงนะครับลองไปไล่ดู ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็เข้าใจได้เองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ดังนั้นฟังก์ชันเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขดังนี้นะครับ ก็คือผ่านมาผ่าน index มาว่าต้องการดู Fibbonacci ที่หาผลลัพธ์ Fibbonacci ที่ตัวที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไปเช็คดูว่าถ้าเงื่อนไขเนี่ยถ้ามันน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะครับ ให้ return เป็นตัวมันเองออกไปก็คือจะมีแค่ศูนย์กับหนึ่งเนาะ ตอนแรกก็คือมันกำหนดมาตายตัวเลยก็คือศูนย์กับหนึ่งนั่นเอง ก็เลยเป็นเงื่อนไขอย่างนี้นะครับตั้งขึ้นมา ก็สมมุติถ้ามันผ่านเข้ามาเป็นศูนย์ใช่ไหม index ที่ศูนย์ก็จะ return ศูนย์ออกไป ถ้ามันผ่านเข้ามาเป็นหนึ่งใช่ไหม ก็จะ return หนึ่งออกไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะทีนี้ถ้ามันไม่เข้ากรณีที่แบบว่ามันมากกว่าหนึ่งแล้วล่ะ อ่ะมันมากกว่าหนึ่งแล้วมันก็จะมาลงเงื่อนไขนี้ครับก็คือมันจะเรียกฟังก์ชัน Fibbonacci ก็คือตัวที่ n ลบสองก็คือตัวมันเองนะครับที่มันลบสองออกไปก็คืออย่างเช่น กรณีที่ตัวที่สองใช่ไหมจะเรียก n ลบสองก็คือตัวนี้อ่ะแล้วก็บวกกับตัวนี้ ทีนี้เนี่ยที่ผมเขียนเป็นฟังก์ชัน recursion อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าสมมุติต้องการถ้าเราหาต้องต้องการหาตัวที่ห้าเนี่ยเออมันก็จะไปเรียกตัวที่สองกับตัวเออตัวลบตัว n ลบสองใช่ไหมแล้วก็ตัว n ลบหนึ่งขึ้นมาอย่างนี้ และทีเนี้ยตัว n ลบสองกับตัว n ลบหนึ่งตัวเนี้ยมันก็ยังสมมติว่ามันยังไม่รู้ผลลัพธ์นะมันก็จะไป call call ของตัวมันเองอีกอย่างเช่น n ลบสองก็จะไป call ตัวนี้กับตัวนี้มาเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นการทำงานซ้ำๆซากๆนะครับ ก็เลยเขียนเป็น recursion ได้นั่นเองอ่ะทีนี้ในตัวฟังก์ชัน main ผมเนี่ยก็มีการเรียกอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็คือให้มันพิมพ์ค่า Fibbonacci ที่ index สามออกมานะครับ แล้วก็จบการทำงานของฟังก์ชัน main อ่ะทีนี้มาดูกันดีกว่าว่ามันทำงานยังไงนะครับ โอเค เราก็เขียนแผนผังมาอย่างนี้เลยนะครับอ่ะเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมจะไม่วาดแผนผัง memory แล้วนะเพราะว่า เออน่าจะคุ้นเคยกับตอน head กับตอน tail มาแล้วเนาะโอเคก็ฟังก์ชัน fibo เนาะ Fibo สามอ่ามีการ call ขึ้นมาเกิดขึ้นอ่าพอผ่านเข้ามาเป็นสามใช่ไหมพารามิเตอร์ผ่านเข้ามาเป็นสาม สามปุ๊บอ่ะ ผ่านเข้ามาเป็นสาม เช็คเงื่อนไขครับว่าสามเนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งไหมไม่นะครับก็เลยไปลงเงื่อนไขตรงนี้ ก็จะ return ตัวนี้ บวกตัวนี้ออกมานะครับแต่ว่าอันดับแรกเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะ return ได้ทันทีนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยยัง call ไม่สุดนะครับ ตัวนี้ พอมันเรียกตัวนี้เสร็จปุ๊บอ่ะมันก็เข้ามาตรงนี้อีกแล้วมันก็เช็คเงื่อนไข เสร็จแล้วมันก็ลงมาตรงนี้อีกเอ้ยตรงนี้ก็ยังถูกเรียกไม่หมดก็เลยต้องต้องเรียกตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปเรียกตรงนี้อ่ะทีนี้ถ้าใครงงเนี่ยมาดูตัวอย่างกันเลยนะ อ่ะพอมันเรียกมาอย่างนี้ใช่ไหมมันลงเงื่อนไขนี้ปุ๊บมันจะเรียก Fibo Fibbonacci ก็คือ เอ่อตัวมันเองลบสองก่อนนะครับคืออย่างนี้ Fibo n ลบสองก็คือสามลบสองถูกไหม ปุ๊บทีนี้เนี่ยเหลือว่างไว้ก่อนครับ เหลือที่เหลือว่างไว้เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวกรณีที่มันจะ run ไอตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้พอมันเรียกสามลบสองเสร็จปุ๊บอ่ะสามลบสองก็คือ ตรงนี้ขอแก้ไปเลยนะครับเป็นหนึ่ง อ่ะพอมาเรียก Fibo หนึ่งใช่ไหม Fibo หนึ่งก็ไปเช็คเงื่อนไขครับว่า Fibo หนึ่งเนี่ยลงเงื่อนไข n น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งไหมนะครับ ก็แน่นอนครับเท่าใช่ไหม อ่ะพอมันเท่าปุ๊บมันก็ return หนึ่งออกไปเลย อ่ะก็ return หนึ่งออกไปเลยปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็พอมัน return หนึ่งออกไปมีการ call อะไรไหมไม่มีครับ ก็คือ ตรงนี้ก็ป๊อปแหละกลายเป็นหนึ่งมีค่าเป็นหนึ่ง อ่ะต่อมามาดู พอมันพอมันป๊อปตรงนี้ออกปุ๊บมันก็กลับไปเรียกฟังก์ชันแม่มันอีกทีหนึ่งทีนี้ฟังก์ชันแม่พารามิเตอร์มันอยู่ที่สามใช่ไหมอ่ะมันก็กลับไป call ตัวฟังก์ชันสามที่มันยัง call ไม่เสร็จนะครับ ก็คือจะเหลือตรงนี้ใช่ไหมอ่ะก็จะไปเรียก สาม สามลบหนึ่งใช่ไหมก็จะไปเรียก Fibo สามลบหนึ่ง อ่ะ Fibo สามลบหนึ่งก็คือสองใช่ไหมอ่ะ Fibo สองทีนี้พอ Fibo สองมันก็ผ่านเข้ามาในนี้เป็นสองอีกปุ๊บก็ไปเช็คดูเฮ้ยก็ลงเงื่อนไขนี้เหมือนเดิมนะ เพราะว่า มันเพิ่ง call ใหม่ใช่ไหมฟังก์ชันสองเนี่ยยังไม่เคยถูก call มาก่อนนะ ก็จะไปลงฟังก์ชันนี้ก็กลายเป็น Fibo สองลบสองใช่ไหมเท่ากับศูนย์อ่าก็ไปเรียกฟังก์ชัน Fibo สองลบสอง Fibo สองลบสองก็เท่ากับศูนย์นะอ่ะฟังก์ชันศูนย์ปุ๊บพอมันพอมันไป call ฟังก์ชันศูนย์นะศูนย์ผ่านเข้ามาในนี้เช็คดูว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งไหมทีนี้มันน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะครับก็เลย return ศูนย์ออกไปนั่นเอง อ่ะพอมัน return ศูนย์ออกไปปุ๊บก็ป๊อปออกครับตรงนี้ก็มีค่าเป็นศูนย์อ่ะทีนี้พอมันพอมันป๊อปตรงนี้ออกปุ๊บมันก็มาหา stack แม่มันใช่ไหมก็คือตรงนี้ก็คือ เอ่อพอตอนนี้พารามิเตอร์เท่ากับสองใช่ไหมอ่ะมันก็จะไป call ตรงนี้ต่อนะครับก็คือ ตรงตรงโทษทีนะครับตรงนี้อ่ะก็ฟังก์ชัน Fibo สองลบหนึ่งนะครับก็ Fibo สองลบหนึ่ง ก็ Fibo สองลบหนึ่งนะครับ ก็เท่ากับหนึ่งนั่นเอง ปุ๊บ อ่ะ พอหนึ่งเนี่ยมันเข้าเงื่อนไข n น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งใช่ไหมอ่ะ มันก็จะไป call หนึ่งมาปุ๊บ อ่ะ เสร็จแล้วไม่มีอะไรก็ return เป็นหนึ่งออกมานั่นเอง ปุ๊บ ทีนี้เนี่ยพอมันมีการ call สองตัวนี้เรียบร้อยออกมาแล้วใช่ไหมได้ค่าทั้งสองตัวนี้ออกมา มันก็จะมารวมกันได้ครับ เพราะว่าตอนนี้มี return ค่าออกมาหมดแล้วใช่ไหมทั้งสองตัวนี้ อ่ะ มันก็จะมารวมกันได้ พอมันรวมกันได้ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์บวกหนึ่งใช่ไหมศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งก็จะป๊อปออกไป ก็ตรงนี้ก็มีค่าเป็นหนึ่ง อ่ะ ทีนี้ มันก็จะ return กลับไป return หาฟังฟังก์ชันแม่มัน stack แม่มันก็คือ fibo สามใช่ไหม fibo สามมีการเรียกเรียกอันนี้ครบแล้วเนาะ อันเนี้ยมี return ค่าออกมาแล้ว อันนี้มี return ค่าออกมาแล้ว ก็เลยสองตัวนี้จะรวมกันได้นะครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองก็จะป๊อปออกไปก็จะเหลือ ตรงนี้เป็น return ออกมาเป็นสองนะครับ สรุปก็คือผลลัพธ์เนี่ยเราจะได้เป็นสองนั่นเอง อ่ะ ทีนี้มาดูกันว่ามันตรงไหมนะครับ ก็ fibo index ที่สามนะ index ที่สามมีค่าเท่ากับสองนั่นเองอ่ะตรงนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยพอมันได้ return ออกมาก็จะ print output ใช่ไหม output ก็จะออกมาเป็นสอง แล้วก็ pop ออกไป เสร็จแล้วก็ return ศูนย์ก็ pop ฟังก์ชัน main ออกไป เรียบร้อย การทำงานก็มีประมาณเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราไปเขียน code กันเลยดีกว่า โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยมาเริ่มเขียน code กันเลยเนาะ ก็ประกาศ include เฮ้ย ลืมเปลี่ยนภาษาโทษทีนะ ก็ประกาศเอ่อ include ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ iostream แล้วก็ using namespace นะครับ ถ้าขี้เกียจพิมพ์ std บ่อยๆนะ std แล้วก็ int main อ่ะพิมพ์ผมพิมพ์ผิดบ่อยมากเลยในคลิปนี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ก็ศูนย์ปึ๊บ แล้วก็ทีนี้ก็จะมีฟังก์ชัน Fibbonacci ใช่ป่ะ ก็ fibo ปึ๊บ แล้วก็ผ่าน int x เข้าไป เป็น n ก็ได้นะครับ ใช้เป็น n ดีกว่า เพราะว่าจะได้เหมือนตอนที่ผมเขียน code แห้งนะแล้วก็ if ถ้า n น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งใช่ไหมให้มัน return n ออกไปเลย ทีนี้ก็กรณีอื่นก็ return เป็นฟังก์ชันตัวมันเองบวกกันนะครับ ก็คือ index ที่ลบสองแล้วก็ index ที่ลบหนึ่งนะก็จะเป็น fibo n ลบสอง บวกกับ fibo n ลบหนึ่ง อ่ะทีนี้ก็ลองมา call ดูครับว่ามันจะออกมาเป็นผลลัพธ์อย่างที่เราคาดหวังหรือเปล่านะครับ นี่เขียนผิดนะ โอเค fibo สาม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน fibo นะแล้วก็มีการ call ตรงนี้โอเค ก็จะ นี่ไปเลย เอ่อ build นะครับ build เฮ้ย ผม ลืมอะไรไปตัวหนึ่งนะครับ ขออนุญาต input file c dot cpp อ๋อ โทษนะครับ ตรงนี้ต้องลบนามสกุลออกด้วยนะครับ แล้วก็รันดูนะครับ อาจจะเห็นว่าผลลัพธ์เนี่ยออกมาเป็นสองนะครับ ก็เท่ากับที่ผมรันใน code แห้งให้ดูนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Tree Recursion ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมมีลิงก์ donate ตามความสมัครใจนะครับ อยู่ที่ด้านใต้ description นะครับ ก็ขอบคุณครับ